أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اجعلني من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะคะ ชุกรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺให้โอกาส กับพี่น้อง Muslimah ที่รักทุกคนนะคะ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะคะ หลังจากที่เวลาผ่านไป เวลาที่ผ่านโดยที่เราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอหรือได้พูดคุยกันอีกหรือไม่อย่างไร แต่เรามีความหวัง นะ เรามีความหวัง แล้วก็มีความตักวากับอัลลอฮ์เป็นที่ตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับ คำว่าอินชาอัลลอฮ์นะคะ วันนี้ก็เช่นกัน เราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันแล้วอัลลอฮ์ก็ให้นะ ให้โอกาสนั้นกับเราอัลฮัมดุลิลละห์นะคะ เดือนนี้ก็ยังคงเป็นเดือนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่นะคะ วันนี้เรา ก็ยังคงพูดถึงท่านนบีอันเป็นที่รักของเราอยู่นะคะ ขอย้อนกลับไปที่เหตุการณ์วันก่อนที่เราพูดถึงตอนที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์นะคะ ที่มาที่ไปที่เกี่ยวกับ คำกล่าวตะชะฮุดนะคะ พอดีวันก่อนนั้นตรงกับที่กะละเล่าถึงที่ท่านนบีได้เดินทางถึงซิดเราะตุลมุนตะฮา วันก่อนนะคะเล่าเหตุการณ์แต่ไม่ได้บอกที่มาที่ไปนะคะ วันนี้ก็เพิ่มเติมให้นะคะ นิดนึงกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว ก็เพิ่มเติมจากส่วนนั้นนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ กับยิบรีนนะคะ มาลาอิกะฮ์ยิบรีนได้พาท่านรอซูลุลลอฮ์มา ในเหตุการณ์ของอิสรอมิอรอจนะคะ จนกระทั่งถึงจุด ที่เรียกว่าซิดเราะตุลมุนตะฮาหรือว่าต้นพุทราแห่งการสิ้นสุด ในขณะนั้นยิบรีนนะคะ ส่งท่านนบี จนถึงจุดที่ยิบรีนบอกว่า ฉันขึ้นไปไม่ได้แล้วนะคะ ฉันขึ้นไปไม่ได้แล้ว มันเป็นจุดที่ ผู้ที่อยู่ข้างบนก็จะไม่ลงมาข้างล่าง ผู้ที่อยู่ข้างล่างก็จะไม่ขึ้นไปข้างบน เป็นพื้นที่เป็นเขตที่แบ่งแยกแล้ว เพราะฉะนั้นยิบรีนก็ไม่สามารถที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ นะคะ ไม่สามารถที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ เพราะถ้าหากว่าผ่านไปยิบรีลบอกว่าแน่นอนร่างกายของฉันก็จะสลายนะคะเพราะเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นจุดนี้จุดนี้นะคะจึงเป็นจุดที่ ยิบรีลได้พูดกับท่านรอซูลุลลอฮ์ ได้สอนให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่า ท่านจะได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านจงกล่าว อัตตะฮิยาตุลมุบารอกาตุสศอลาวาตุตฏอยยิบาตุลิลลาห์นะคะ ทีนี้ เมื่อท่านรอซูล นะคะเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นคำกล่าวของท่านนะคะจึงเป็นอัตตะฮิยานะหรือว่าตะชะฮุดตามที่ท่านมาลาอิกะฮ์ยิบรีลได้บอกไว้ นะคะ ทีนี้ เมื่อถึง เวลานั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ก็ได้กล่าวตอบรับคำกล่าวของท่านรอซูลุลลอฮ์ เรายังจำได้ใช่ไหมคะ อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบียุวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ จำได้ใช่ไหมคะเหตุการณ์นั้นที่ที่เราคุยกันในวันก่อน นะคะ อ่าแล้วก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ นะคะไม่ได้รับคำ อวยพรไม่ได้รับคำดำรัสความสลามัตที่อัลลอฮ์มอบให้นั้นไว้ที่ตัวของท่านคนเดียว ท่านได้กล่าวว่าอัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีนนะคะ ความสลามัตรอมัตความสันติสุขที่อัลลอฮ์ให้นั้น มีให้กับบ่าวของอัลลอฮ์ที่เป็นผู้ที่มีความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์คนที่เป็นบรรดาผู้ที่เป็นคนดีทั้งหลายนะคะบ่าวที่ซอลิฮีนทั้งหลายได้รับหมดเลยนะคะบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ตรงนั้นก็กล่าว อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยืนยัน นะคะ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ ผ่านความเมตตาของท่านนบีมายังเราจนถึงทุกวันนี้นะคะเราก็ได้นำ ตะชะฮุดมาใช้ในละหมาด นะคะอัลฮัมดุลิลละห์ วันนั้นเราคุยกันทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะคะ ก็ วันนี้มาถึง ยังคงอยู่ใน ในเรื่องของการเดินทางในอิสรอมิรอจของท่านนบีอยู่นะคะ ในช่วงหนึ่ง ของการเดินทางในระหว่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะได้พบกับท่านนบีมูซา อะลัยฮิสสลามนะคะ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ย เขาร้องไห้ นะคะเมื่อเห็น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะซึ่งท่านนบีได้บอกเล่าไว้ว่าหลังจากที่ฉันเดินผ่านท่านนบีมูซาไปแล้วนั้น อ่าไปถึงชั้นฟ้าที่เจ็ดนะคะ ปรากฏว่า ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามร้องไห้ ท่านร้องไห้ทำไมดีใจที่ท่านนบีมาเยี่ยมมามาเยี่ยมเยียนหรือร้องไห้เพราะอะไรอ่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยร้องไห้ทำไมนะคะ ทีนี้ มาบรรดามาลาอิกะฮ์นะคะที่อยู่ที่นั่นก็แปลกใจ แล้วก็ถามกับนบีมูซาว่าท่านร้องไห้ทำไมหรือ ร้องไห้ทำไม นะท่านนบีมูฮัมมัดเดินทางแล้วก็พูดคุยแล้วก็ผ่านท่านนบีมูซาไปแล้วแล้วทำไมท่านถึงร้องไห้ล่ะนบีมูซาก็ตอบว่าที่ฉันร้องไห้ นะเป็นเพราะว่า คนคนเนี้ย นะผู้ชายคนเนี้ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งให้เขาเป็นนบีหลังฉันหลายปีเลยทีเดียว นะหลายปี กว่าจะถึงเขานั้นหลายปีแต่ถ้าว่าในจำนวนชาวสวรรค์นั้น เขากลับเป็นผู้ที่มีอุมมะห์มากที่สุด ประชาชาติของชายคนนี้ได้เข้าสวรรค์มากกว่าประชาชาติของฉัน มากมายเหลือเกินนบีมูซาถึงกับร้องไห้นะคะ ร้องไห้ ด้วยเหตุที่ท่านบอกแล้วเมื่อกี้ว่าโอ้มาชาอัลลอฮ์ ประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าสวรรค์มากกว่าประชาชาติของฉัน มากมายเหลือเกิน นะคะนบีมูซาถึงกับร้องไห้ เราล่ะ ในฐานะที่เราเป็นประชาชาติ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราเป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์เราภาคภูมิใจไหมเราดีใจไหมมีไหมสักครั้งที่เราเคยร้องไห้เมื่อนึกได้ถึงจุดนี้ ดีใจไหมที่อัลลอฮ์เลือกเราให้เกิดมาเป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดานาบีมากมายที่ได้รู้เรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงกับหลั่งน้ำตา และอุมมะห์อย่างเรา ที่มีโอกาสนั้น เคยไหมสักครั้งที่จะหลั่งน้ำตา โดย ความรู้สึกด้วยความรู้สึกขอบคุณ ด้วยความรู้สึก ที่ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ มีไหมสักครั้ง ที่หัวใจเราได้ระลึกได้อย่างนี้ นะคะในขณะที่ท่านนบีมูซาร้องไห้ เราล่ะ ในหัวใจคิดอะไรอยู่กับเหตุการณ์นี้สมศักดิ์ศรีหรือยัง กับการที่ได้คัดเลือกเป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
Ini Mak eh dia mak jo bilang.
นะคะ
Eh.
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ
เด้ปิดไมค์ด้วยจ้ะเด้ ไมค์ด้วย
ได้กล่าว ได้เล่าให้ฟังนะ ได้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะฮ์ลุนญันนะห์ ชาวสวรรค์นั้นนะคะ อะฮ์ลุนญันนะห์ อิชรูนาวะมิอะตินซอฟฟัน ฮาซิฮิอุมมะตุนมินฮาซามานูนาซอฟฟัน
เด๊ะปิดไมค์ด้วยจ้า
ท่านนบีบอกว่า อะฮ์ลุนญันนะห์นะคะ ชาวสวรรค์นั้น อิชรูนาวะมิอะตินซอฟฟัน เขาจะยืนกันเป็นแถวแถวนะคะ ชาวสวรรค์ยืนกันเป็นแถวแถว แถวหนึ่งมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ย นบีไม่ได้บอกและเราเองก็ไม่อาจคาดเดาได้นะคะ ชาวสวรรค์มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแถว หนึ่งร้อยยี่สิบแถว อ่าวะมิอะตินซอฟฟัน ฮาซิฮิอุมมะตุนมินฮาซามานูนาซอฟฟัน แปดสิบแถวเป็นประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาชาอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ชาวสวรรค์มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแถว ชาวสวรรค์นี้ตั้งแต่มนุษย์คนแรกจนถึงมนุษย์คนสุดท้าย มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแถวชาวสวรรค์ แต่ละแถวนั้นเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้ค่ะ วัลลอฮุอาลัม มากมายขนาดไหนไม่รู้ แต่แปดสิบแถว จากหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮุอักบัร เกินครึ่งหนึ่ง ของชาวสวรรค์เป็นประชาชาติของท่านนบี อัลลอฮ์ ความเมตตาของอัลลอฮ์ ความโชคดีของเราที่ได้เกิดมาเป็นอุมัตของท่านรอซูลุลลอฮ์มากมายขนาดไหนพี่น้องที่รัก นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแถว แถวละเท่าไหร่เราไม่รู้ แปดสิบแถวมากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วอีกสี่สิบแถวล่ะ อีกสี่สิบแถวนั้น จะเป็นประชาชาติของท่านนบีอื่นๆ เท่าไหร่ก็ แล้วแต่ตรงนั้นนะคะ แต่รวมๆทั้งหมดแล้วสี่สิบแถวของท่านนบีอาดัม นบีนูฮ์ นบีซอเลห์ จนกระทั่งถึงนบีอีสา นะคะ สี่สิบแถว แปดสิบแถวที่เหลือเป็นของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นแหละท่านนบีมูซาถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้ นะคะ กับสิ่งที่ท่านได้รู้ เราเองไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเวลาที่เหลืออยู่นั้น หลังจากเราไปนั้น อีกกี่ร้อยกี่พันปีเราไม่รู้ นะคะ แต่ที่เรารู้ณวันนี้คือ ประชาชาติของท่านนบีมีจำนวนมากที่สุดในสวรรค์มาชาอัลลอฮ์ และประชาชาติของท่านนบีก็ได้ชื่อว่าค็อยรุนอุมมะห์ เป็นประชาชาติที่ดีเลิศอีก ดีเลิศอย่างไรอ่ะเรามาฟังกันต่อดีเลิศอย่างไรในวันนั้นนะคะ ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะจะถูกคัดเลือกให้เป็นสักขีพยานต่อมนุษยชาติ ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เป็นพยานหลักฐานกิจการงานบุญดุนยานี้ ในวันอาคิเราะห์ ยังไงอ่าในวันนั้นนะคะ ในวันนั้นบรรดานาบีทั้งหลายก็ต้องถูกสอบสวนเช่นกัน ทุกๆหน้าที่ค่ะกุลลุกุมรออินกุลลุกุมมัสมัสอูลุนนะคะกุลลุกุมรออิน กุลลุกุมมัสอูลุนทุกทุก หน้าที่ทุกๆคนเนี่ยจะมีหน้าที่ของตัวเองและทุกๆหน้าที่นั้นก็จะถูกสอบสวน บรรดานาบีทุกคนบรรดารอซูลทุกคนก็เช่นกันค่ะ ก็จะถูกสอบถาม ถึงการงานที่ได้รับมอบหมายไป นะคะ เมื่อถูกสอบถาม ก็จะต้องตอบพร้อมกับมีสักขีพยาน ในวันนั้นชัดเจนที่สุดหลักฐานชัดเจนที่สุดเลยถ้าเราถามว่าทำไมนะ อัลลอฮ์เนี่ยรู้แล้วว่าใครคือชาวสวรรค์อัลลอฮ์รู้แล้วว่าใครคือชาวนรกแล้วทำไมอัลลอฮ์ยังต้องชั่งบุญชั่งบาปอีกล่ะ การงานของพระองค์นั้นโปร่งใส นะคะชัดเจนตรวจสอบได้อ๋อทำไมล่ะ อัลลอฮ์อยากจะให้มนุษย์เนี่ยได้ประจักษ์กับสายตาของตัวเอง นี่เราถ้าเราพูดกันตามประสาเราแบบให้พอจะนึกภาพออกนะคะ ถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยไปทำฮัจญ์แล้วนะเราถือศีลอดไม่ขาดนะเราละหมาดไม่ขาดนะเราทำโซดาก้อนะเราทำความดีเยอะแยะมากมายในบัญชีเราเต็มไปหมดเลยเราก็ ยึดตรงนั้นว่าความดีเรามากมายเลยล่ะ เราต้องได้เข้าสวรรค์ถ้าเรายึดมั่นอย่างนั้น เรามักจะลืมละค่ะคุณเรามักจะลืมในความผิดพลาดของเรา แต่อัลลอฮ์ไม่ลืมมาลาอิกะฮ์จดอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นการชั่งบุญชั่งบาป จึงให้เห็นชัดนะให้ชัดเลยค่ะชัดเจนให้เห็นชัดประจักษ์กับสายตาของมนุษย์ ด้วยตัวเองว่าโอ้นี่คือบาปของฉันนะเท่านี้นะ มีพยานหลักฐานเรียบร้อยนี่คือผลบุญที่ฉันทำมานะและฉันก็ให้เขาไปหมดแล้วนะหรือยังอยู่นะหรือมันเพิ่มพูนนะหรือบางอย่างฉันยังไม่ได้ทำนะฉันแค่เนี้ยแต่ฉันเสียชีวิตไปก่อนแต่มันมีอยู่ในบัญชีของฉันความมหัศจรรย์มากมายความมหัศจรรย์แห่งการสอบสวนของอัลลอฮ์ ความอาดีลความยุติธรรมของพระองค์เราจะได้ประจักษ์กับสายตาวันนั้นเราก็จะได้เข้าสวรรค์ด้วยความชัดเจนด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ และถ้าใคร ที่จะถูกตัดสินไปนรกก็จะชัดเจนเช่นกันด้วยหลักฐานที่ชัดเจน นะคะ ทีนี้ในวันนั้นบรรดารอซูลนะคะก็จะถูกสอบสวนถึงหน้าที่ของตนเองอัลลอฮ์ก็จะถาม หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ไปเผยแพร่ทำแล้วยัง อ่าทำแล้วยัง เผยแพร่หรือยังคำสอนของท่านนั้นไปถึงอุมมะฮ์ของท่านหรือยัง บรรดานาบีทั้งหลายก็จะบอกว่า สอนแล้วเผยแพร่แล้ว ไหนล่ะพยานไหนล่ะหลักฐาน บรรดาอุมมะฮ์ของแต่ละ รอซูลก็จะ ปฏิเสธนะคะ ไม่น้อยเลยทีเดียวที่ปฏิเสธว่าไม่เคยมีใครมาสอนไม่เคยมีใครมาบอก แล้วเกิดอะไรขึ้น กับท่านรอซูลเหล่านั้น ไหนพยานไหนหลักฐานล่ะ เรานี่แหละค่ะ เราคือสิทธิพิเศษที่อัลเลาะห์ให้กับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเป็นประจักษ์พยาน ให้กับ ท่านนบีเหล่านั้นอ้าวแปลกไหม แปลกไหม นะทำไมเรา ถึงมีบทบาททำไมประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดถึงมีบทบาทในวันนั้นนะคะ อ่ะบรรดานาบีเหล่านั้นก็บอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดและประชาชาติของท่านนบีเป็นพยานได้ นั่นแหละที่ท่านนบีมูซาร้องไห้ เพราะประชาชาติของเขาส่วนหนึ่ง ก็จะออกมาบอกว่าไม่มีใครมาป่าวประกาศคำสอนของอัลลอฮ์ให้กับพวกเราเลยแม้แต่คนเดียว อ๋อท่านนบีก็จะถูกถามว่าไหนล่ะพยานที่ท่านบอกว่าท่านสอนแล้วท่านเผยแพร่แล้วท่านป่าวประกาศแล้ว ทำไมกลุ่มชนเหล่านี้ เขาบอกว่าเขายังไม่รู้ยังไม่มีใครบอกเขา บรรดานาบีเหล่านั้น ก็จะบอกว่านาบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะมาเป็นพยาน อ๋อนั่นคือ ความ อัลลอฮ์นะคะ ความยิ่งใหญ่ ความประเสริฐของท่านรอซูลุลลอฮ์ ที่เราเนี่ย ได้เป็นส่วนหนึ่งในประชาชาติของท่านมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ เราได้เป็นประจักษ์พยานเป็นสักขีพยานให้กับบรรดานาบีท่านอื่นๆด้วย ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นถ้าเราดูให้จินตนาการออกว่าคำสอนเหล่านั้นนะคะถูกส่งต่อมาส่งต่อมาส่งต่อมานะคะจนมาถึงเรา ผ่านท่านรอซูลุลลอฮ์แล้วเราก็ยังได้เป็นประจักษ์ สักขีพยานให้กับท่านรอซูลท่านอื่นๆอีกด้วย มาชาอัลลอฮ์นะคะแต่มีนิดนึงนะแต่ แล้วใครจะเชื่อพวกเราล่ะ เออใครจะเชื่อพวกเราพวกเราเนี่ยเชื่อได้ไหม ว่าเราเป็นพยานจริงนะเราไม่ได้เป็นพยานเท็จนะ เออแล้วใครจะรับรองเราอีกทีหนึ่งล่ะในเมื่อท่านนบี เอ่อท่านนบีท่านอื่นๆเนี่ยอ้างอิงถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ประชาชาติของท่านนบี ทีนี้ แล้วใครล่ะ นะ ใครล่ะที่จะมายืนยันว่าเราเนี่ยเชื่อได้ เราพูดจริง ก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านก็จะกล่าวว่าประชาชาติของฉัน จะถูกเรียกตัวไป แล้วจะไปเป็นสักขีพยานต่อการประกาศของนบีนั้นนบี ในยกตัวอย่างนะ ท่านนบีกล่าวว่าประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ จะถูกเรียกตัวไป แล้วพวกเขาก็จะเป็นสักขีพยานต่อการประกาศของนบีนูฮ์ อ่า แล้ว หลังจากนั้นฉันนี่แหละนะคะ ท่านนบีว่าฉันนี่แหละ จะเป็นสักขีพยานต่อความสัตย์จริงในคำพูดของพวกเจ้า โอ้อุมัตของฉัน อ่า นบียืนยันค่ะว่าสิ่งที่ประชาชาติของท่านยืนยันให้กับนบีท่านอื่นๆนั้นเป็นความจริง เอามองให้เป็นลำดับอีกทีหนึ่ง ท่านนบีท่านอื่นๆจะถูกสอบสวน แล้วอุมมะห์ของเขา ปฏิเสธว่ายังไม่ได้รับคำสอน อุมมะห์ของท่านนบีไปช่วยยืนยันค่ะ เป็นสักขีพยานโดยที่นบีเหล่านั้นอ้างท่านนบีมุฮัมมัดแล้วก็ประชาชาติของท่านนบี และท่านนบีก็จะยืนยันรับรองว่าประชาชาติของท่านนบีเนี่ยพูดจริง ท่านนบีรับรองอุมมะห์ของท่าน ทีนี้ย้อนกลับมาที่เรานะ ย้อนกลับมาที่ตัวเราว่าเราเนี่ยคู่ควรหรือยังที่จะให้ท่านนบีเนี่ยรับรองเรา อ่า เราก็คิดสิ คิดในสิ่งที่เราได้เรียนผ่านๆมาแล้ว เราเองปฏิบัติอย่างไรกับคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ เราปฏิบัติอย่างไรกับคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราได้เรียนรู้ เราคู่ควรหรือยังที่ท่านนบีจะมายืนยัน ว่าเราเป็นประชาชาติที่สัตย์จริง สัตย์จริงพอหรือยัง จริงพอหรือยัง นะคะ ในวันนี้ขออนุญาตไม่อ่านตัวบทอัลกุรอานนะคะ เพราะว่าอุโซนอ่านไม่ได้นะคะ ในซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะที่เจ็ดสิบแปด พระองค์อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในเรื่องนี้นะคะ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าพระองค์นั้นทรงคัดเลือกพวกเจ้าโอ้ประชาชาติของมุฮัมมัด มาชาอัลลอฮ์เนาะ จากบรรดาประชาชาติทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่สุด ผ่านชะรีอะห์ที่ดีที่สุด คือผ่านหลักการที่ดีที่สุด และรอซูลที่ประเสริฐที่สุด พระองค์ไม่ได้ทรงทำให้การนับถือศาสนาของพวกเจ้าเกิดความยากลำบาก นะคะ นั่นคือศาสนาของอิบราฮิมบรรพบุรุษของพวกเจ้า พระองค์ทรงตั้งชื่อพวกเจ้าโอ้ประชาชาติของมูฮัมมัดว่ามุสลิมีนนะ หมายถึงผู้ที่มอบตนแล้วก็ซีโรราบต่ออัลลอฮ์ ทั้งในคัมภีร์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือก่อนที่ถึงคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยได้กล่าวไว้แล้วนะคะ และในอัลกุรอาน พระองค์อัลลอฮ์ก็กล่าวไว้ด้วยเช่นกัน เพื่อให้รอซูลุลลอฮ์เป็นพยานต่อความสัตย์จริงในการนับถือศาสนาของพวกเจ้า และเพื่อให้พวกเจ้าได้เป็นพยานต่อประชาชาติอื่นๆ ซอดะกัลลอฮุลอาซีมนะคะ พระดำรัสของอัลลอฮ์นั้นตรัสจริงเสมอนะคะ อ่า เรื่องที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่แค่ แค่คำกล่าวของท่านรอซูลเท่านั้นปรากฏชัดอยู่ในซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่เจ็ดสิบแปดนะคะอัลลอฮ์อัลลอฮ์ได้ บอกไว้อย่างไว้อย่างชัดเจนมากอัลลอฮ์ เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความโชคดีของเรา มากมายเหลือจะเอื้อนเอ่ยออกมาเป็นคำพูดได้ความรู้สึกตื้นตันความรู้สึกดีใจความรู้สึกขอบคุณ นะคะเกียรติที่อัลลอฮ์ได้มอบให้กับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะคะเรานี่เป็นประชาชาติที่ดีเลิศประชาชาติที่ดีที่สุด จริงไหม จริงไหม นะคะเราก็ตรวจสอบตัวเราเองพยายามนะคะให้ตัวเราได้เป็นอุมมะห์ที่ดีเป็นประชาชาติที่ดีให้สมกับที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นพยานต่อมวลมนุษยชาติในวันนั้นนะคะ ในวันที่ประชาชาติอื่นๆปฏิเสธนบีของเขา แต่ อัลลอฮ์ให้เราได้เป็นสักขีพยาน ด้วยความมีเกียรตินั้นอย่างยิ่ง นะคะ มาชาอัลลอฮ์ท่านเซดบินอัสลัมนะคะได้กล่าวว่าในวันกิยามะห์นั้นประชาชาติทั้งหลายพวกเขาเห็นสิทธิพิเศษของประชาชาติของนบีมุฮัมมัดแล้วพวกเขาก็จะพากันกล่าวว่า โอ้แท้จริงแล้วนะคะโอ้อัลลอฮ์แท้จริงแล้วสถานะของประชาชาติของนบีมุฮัมมัดในวันนี้ในวันอาคิเราะห์นั้นนะคะในวันนี้นั้นเสมือนกับว่าพวกเขานั้น เป็นนบี นะทำไมหนอ ถึงมากมายขนาดนี้ความดีความ ประเสริฐของอุมมะห์ของท่านนบี นะคะ พวกเขาเห็นความโปรดปราน นะคะที่อัลลอฮ์ให้ เราได้เป็นพยานนั้นนะประชาชาตินบีมุฮัมมัดเท่านั้นที่มีสิทธิ์อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นประชาชาติของท่านนบีอื่นๆ ความรู้สึกของพวกพวกเขาเป็นอย่างไร เราเราก็คงจะรับรู้ความรู้สึกนั้นได้ นะคะ วันนี้ มีความยิ่งใหญ่ ของ ท่านรอซูลที่เผื่อแผ่มาถึงเรา อัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ นะคะ ร้อยพันคำพูดจาก็แทนด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เท่านั้น ที่เราจะกล่าวได้ นะคะจากการรับรู้ความโชคดีของเรา สิ่งที่เราไม่ได้เลือก แต่เราได้รับคัดเลือกสิ่งที่เราไม่ได้ขอแต่เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะ ท่านรอซูล อันเป็นที่รักยิ่งของเรา มีอีกไหม ความโชคดีเหล่านี้ ที่เราจะร้องขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เป็นความโชคดีเหลือเกินนะคะ ที่วันนี้เราได้เกิดมาเป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้ที่ได้ชื่อว่าฮะบีบุลลอฮ์ ผู้ที่บอกว่าฉันเป็นเพียงแค่ ลูกยะติม เป็นเพียงแค่ลูกกำพร้าคนหนึ่งเท่านั้น แต่มาลาอิกะฮ์บอกว่าท่านคือฮะบีบุลลอฮ์ ท่านคือผู้ที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเรา คืออุมมะห์ของผู้ที่เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ มีเราคนไหนอีกบ้างที่ยังทำตัวไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้กับฐานะนี้ วันนี้เราวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเรา พี่น้องของเรา ครอบครัวของเรา ให้ได้เป็นผู้หนึ่งที่เป็นอุมมะห์ที่ดีที่สุด แล้วได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด ได้ปฏิบัติอามานที่ดีที่สุด ได้เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าอุมมะห์ที่ดีที่สุด ด้วยกายวาจาใจจิตวิญญาณ ด้วยการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ ให้เราได้เป็นผู้ที่เหมาะสม นะคะ ที่จะได้เป็นอุมมะห์ที่ดีที่สุดในวันนี้และวันต่อๆไปจนลมหายใจสุดท้าย ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้พวกเราได้ไปยืน เป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์อย่างภาคภูมิใจ เป็นอุมมะห์ที่ทำให้ท่านนบีนั้นมีความเบิกบานหัวใจในวันอาคิเราะห์ เป็นอุมมะห์ของท่านนบี ที่จะ เป็นได้อย่างสมศักดิ์ศรี ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้เราเป็นอุมมะห์ที่ดีแล้วไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ นัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ นัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัย อัลลอฮุมะอาอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติก อัลลอฮุมะฟตะฮอะลัยนาฟุตุฮันอาริฟีนวะฟักกินาฟิดดีนวะฟักกินาฟิดดีนวะฟักกิฮนาฟิดดีนวะจัลนามินัลอุลามะอินอามิลีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอะซาบันนารวะกีนาอะซาบันนารวะกีนาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายัซิฟูนวะสลามุนอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์